เฮ้ยพี่อ้อพี่อ้อพี่อ้อถามหน่อยดิ
หึ
คือโยแบบ หน้ามันมากตอนนี้คือ มันอากาศก็ร้อนอะไรก็ร้อนคือออกไปแป๊บเดียวนะหน้ามันแผลบเลย
เหงื่อแตกใช่ไหมอยากจะแบบเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่ออกไปข้างนอกเจอแดดแล้วหน้าไม่มัน
เออ ใช่เพราะว่าพี่อ้อเป็นแบบกูรูเรื่องแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ด้วยต้องมีเทคนิคแน่ๆอ่ะฮะลองไงดี
อืมอืม มีแน่นอน นี่ต้นอ้อแนะนำตัวนี้เลยแป้งผสมรองพื้นสูตรวิตามิน
ฮะ
Beautylift by Gail
เฮ้ย
โหตัวนี้เนี่ยคือผสมรองพื้นแล้วเวลาเราทาหน้าไปปุ๊บมันก็จะปกปิดเรียบเนียนมากควบคุมความมันได้ดีเลยไม่ต้องทั้งวันและไม่ต้องกังวลนะคือเวลาออกไปเจอแสงแดดข้างนอกแดดร้อนมากเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วแบบกลัวแป้งจะเป็นคราบหรือเปล่าไม่เป็น
ทั้งวันเลยเหรอ อู้ อืม จริงอ่ะ
ควบคุมความมันป้องกันน้ำป้องกันเหงื่อตัวเดียวจบ
จบเลยจบทั้งวัน
จบทั้งวันเลยสวยเนียนตลอดทั้งวันแน่นอน Beautylift by Gail นะ
เฮ้ยเจ๋ง โค ตร อ่าฮะ